พระเจ้าอวยพรครับยินดีที่พี่น้องเข้ามาฟังคำสอนนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะสอนพี่น้องให้เกิดความเชื่อนะครับอย่าลืมกดติดตามคำสอนของ New Hope International Church นะครับแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากเห็นลูกๆและหลานของพี่น้องได้ไปสวรรค์และมารับใช้พระเจ้าร่วมกับพี่น้องใช่ไหมครับสำหรับผมเองนี่เป็นห่วงลูกและหลานมากและลูกหลานในโบสถ์ด้วยนะครับผมอยากเห็นเด็กในโบสถ์ทุกคนโตขึ้นมาเป็นผู้ที่เชื่อพระเจ้ามีความเชื่อมีความเติบโตฝ่ายวิญญาณมีการเจิมมีพระพรและเป็นพระพรแก่นานาชาติและเราจะได้เห็นเขาในสวรรค์ทุกคนผม อธิษฐานและมีความวางใจในพระเจ้าว่าลูกของเราหลานของเราในโบสถ์ของคนไทยคน Lao ทั่วโลกนี้จะเดินกับพระเจ้าไปถึงที่สุด วันนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องให้รักษาความเชื่อเดินด้วยความเชื่อเพื่อลูกหลานที่เรารักผมอยากจะอ่านหนังสือสุภาษิตบทที่22ข้อ6บอกว่าจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเติบใหญ่ เขาจะไม่พรากไปจากทางนั้น พี่น้องครับเราควรจะเป็นคริสเตียนที่สำแดงชีวิตต่อลูกหลานของเราให้เขาเห็นว่าชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงเป็นอย่างไรเราพาเขาไปโบสถ์เรารักกันระหว่างสามีภรรยาเราพูดจากันดีๆเราสรรเสริญพระเจ้าเราไม่โกงพระเจ้าเรารับใช้พระเจ้านะครับเติบโตฝ่ายวิญญาณเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเห็นสอนเขาในทางของพระเจ้าเวลาที่ลูกของผมได้รับเงินมาจากคุณปู่คุณย่าหรือยังไงผมก็บอกว่านี่ เอาเงิน10ลดไปถวายกับพระเจ้านะ เวลาเราคุยกันในรถเราก็จะพูด กันระหว่างสามีภรรยากับอาจารย์ดาบอกว่ารับใช้พระเจ้าเรามีพระพรนะเราเป็นพยานให้ลูกได้ยินให้ลูกเห็นทางของพระเจ้าพี่น้องผู้ใหญ่ในโบสถ์นะครับเราควรจะดำเนินชีวิตที่เป็นพยานที่ดีและให้เด็กๆในโบสถ์เห็นตัวอย่างที่ดีของพ่อแม่ปู่ย่าตายายคุณน้าพี่ในโบสถ์นะครับเห็นตัวอย่างที่ดีในโบสถ์แล้วสอนเขาในทางของพระองค์แต่ว่าพี่น้องหลายท่านที่กำลังฟังคำสอนนี้อาจจะมีลูกที่หลงทางออกไปจากทางของพระเจ้าผมจะบอกข่าวดีให้พี่น้องทราบว่า ถ้าพี่น้องฝึกลูกของท่านให้รู้จักพระเจ้าตั้งแต่เด็กๆในทางของพระองค์ ความเชื่อที่ท่านใส่เข้าไปและบรรจุเข้าไปในหัวใจของเขาหรือวิญญาณเขาตั้งแต่เด็กๆนั้น มันยังอยู่ที่นั่นเพียงแต่มารซาตานมาพยายามที่จะปิดม่านบังตาและขโมยความเชื่อนั้นไป พระเจ้าสัญญากับเราข่าวดีบอกว่าในที่สุดเขาจะกลับมาหาพระเจ้าและไม่เดินออกไปในทางที่เขาได้เรียนจากเราตอนที่เขายังเด็กๆอยู่ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าและระหว่างช่วงกลางของชีวิตเป็นอย่างไร พระคัมภีร์บอกว่าในที่สุดเมื่อเขา ไปถึงจุดหนึ่งในชีวิตไม่ใช่ตรงกลางแต่ในที่สุดนะครับ เขาจะกลับมาหาพระเจ้าและมาเดินในทางที่เราสอนเขาและฝึกเขาไว้พี่น้องครับบางทีในสายตาของเรานั้นเราเห็นว่ามันดูเป็นไปไม่ได้เลยที่ลูกของเราจะกลับมาในทางของพระเจ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่เราไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยสิ่งที่ตามองเห็นแต่เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อดังนั้นพี่น้องอย่าท้อใจ พระเจ้าทรงรู้ว่าพระองค์จะทำให้เขากลับมาหาพระองค์ได้อย่างไรพระองค์สามารถไปกระตุ้นเขาและทำให้เขานั้นตื่นตัวขึ้นมา แล้วก็หันมาหาพระเจ้าได้พระองค์มีวิธีนะครับพระองค์จะใช้วิธีต่างๆเราอาจจะไม่รู้เพราะเราเป็นมนุษย์แต่พระองค์รู้ว่าลูกของเราหลานของเรานั้นมีจุดอะไรบ้างที่เขาจะทำให้ตื่นตัวขึ้นพระองค์มีทางที่พระองค์จะช่วยลูกหลานของเราดังนั้น ผมอยากหนุนใจท่านอธิษฐานเผื่อลูกหลานต่อไปอย่าท้อถอยท่านหนุนใจเขาไปเรื่อยๆด้วยคำพูดและการกระทำท่านเชื่อไปเรื่อยๆว่าสิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้น สิ่งดีจะเกิดขึ้นพระเจ้าจะทำงานของพระองค์เบื้องหลังฉากในที่สุดลูกหลานของเราจะกลับมาหาพระเจ้าท่านประกาศด้วยความเชื่อไปเรื่อยๆสิครับว่า เขาจะกลับมาหาพระเจ้าฉันและครอบครัวของฉันบ้านของฉันครอบครัวของฉันจะรับใช้พระเจ้าร่วมกันโยชูวาบทที่24ข้อ15บอกว่าและพวกท่านไม่เห็นด้วยที่จะปรนนิบัติพระยาเวห์ท่านก็จงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะ ปรนนิบัติใครจะปรนนิบัติบรรดาพระซึ่งบรรพบุรุษของท่านปรนนิบัติอยู่ในท้องถิ่น ฟากตะวันออกของแม่น้ำหรือบรรดาพระของคนอาโมไรต์ ในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเราจะปรนนิบัติพระยาเวห์ พี่น้องครับ ทุกคนในโลกนี้รวมทั้งท่านและผมและลูกของท่านด้วยและหลานของท่านกำลังดำเนินชีวิตบนเส้นทาง ที่เรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า journey ก็คือเรามีเส้นทางในการดำเนินชีวิตตั้งแต่ต้นจนจบถึงวันที่เราจากโลกนี้ไป เหมือนกับพวกชาวอิสราเอลที่ออกจากประเทศอียิปต์แล้วเขาก็ต้องเดินผ่านถิ่นทุรกันดารข้ามทะเลแดงผ่านทุรกันดาร ไปจนถึงดินแดนพันธสัญญา พี่น้อง เราทุกคนมีเส้นทางที่เดินไปผมก็มีอาจารย์ดาก็มีพี่น้องก็มีแม้ว่าท่านอยู่ตรงนี้ขณะนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเหมือนตอนนี้10ปีข้างหน้าเหมือนกันลูกของท่านตอนนี้เขาทิ้งพระเจ้าไปก็ไม่ได้หมายความว่าอีก10ปีข้างหน้าเขาจะไม่กลับมาหาพระเจ้า เราต้องเป็นคนที่อดทนและใช้ความเชื่อ และเราให้เวลาให้โอกาสเขาที่จะเปลี่ยนแปลงอย่ายกเลิกในหัวใจบอกว่าโอ้มันไม่มีทางเป็นไปได้ เราคงจะบังคับใครให้ทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้ทุกคนมีทางเลือกของตัวเองก็จริงแต่ว่าเราต้องระวังนะครับว่าเราจะไม่ใช้ปากของเรามีแต่พูดต่อว่าเขา แก้ไขเขา หรือว่าสอนเขาเอาพระคัมภีร์ไปตีหัวเขา เราไม่ควรจะข่มขู่เขาเราควรจะดำเนินชีวิตด้วยความรักรักเขาด้วยคำพูดด้วยการกระทำด้วยคำหนุนใจและให้เขาเห็นความรักที่เรามีต่อเขาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเราว่าเราจะแสดงความรักต่อลูกของเราอย่างไรพระคัมภีร์สอนเราว่าแต่ละคนมีภาษาของความรักต่างๆกันบางคนภาษาของความรักคือคำหนุนใจบางคนภาษาของความรักคือให้ของขวัญบางคนคือการแตะต้องเนื้อตัวกันกอดกันบางคนภาษาของความรักคือ การที่เราไปรับใช้เขา หรือบางคนภาษาของความรักคือการที่เขานั้นได้รับ การ หนุนใจจากชีวิตของเราเราต้องทราบให้ได้ว่าภาษาของความรักของลูกของเราเป็นอย่างไรและแสดงความรักของต่อเขาจากเรา ด้วยภาษาที่เขาสามารถรับได้ว่าเรารักเขามีวิธีต่างๆมากมายที่แสดงความรักต่อลูกของเราและในที่สุดความรักความเชื่อและคำอธิษฐานของพี่น้อง จะนำเขากลับมาหาพระเจ้าสิ่งที่ท่านใส่เข้าไปในใจของเขาตั้งแต่เด็กๆนั้นในที่สุด มันจะเริ่มเกิดผลออกมาในใจของเขา1โครินธ์บทที่13ข้อ8บอกว่าความรักไม่มีวันเสื่อมสูญแม้การเผยพระวจนะจะเสื่อมสลายไปแม้การพูดภาษาแปลกๆจะเลิกพูดกันแม้วิชา ความรู้ก็เสื่อมสลายไปแต่ความรักไม่เคยเสื่อมสลายข้อ13พูดต่อบอกว่าและบัดนี้ทั้ง3สิ่งนี้ยังดำรงอยู่คือความเชื่อความหวังและความรักแต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุดใน3สิ่งนี้เห็นไหมครับพี่น้อง เราแสดงความรักต่อลูกของเราที่หลงหายไปนะครับรักเขาอธิษฐานเผื่อเขาหนุนใจเขาเชื่อไปเรื่อยๆและเขาในที่สุดจะกลับมาหาพระเจ้าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่แสนดีพระองค์มีแผนการที่ดีต่อลูกของเราให้เรามั่นใจและประกาศด้วยปากสิครับว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีให้ลูกเรา ได้รับความรอดไปสวรรค์รับใช้พระองค์เยเรมีย์บทที่29ข้อ11บอกว่าพระยาเวห์ตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า เราเชื่อดีไหมครับว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับลูกของเราไม่ว่า มารซาตานจะทำอะไรก็ตามมันพยายามจะดึงลูกเราออกไปจากทางของพระเจ้ามันพยายามมาโกหกหลอกลวงหรือลูกของเราอาจจะสะดุดผู้นำในโบสถ์ที่เราเคยอยู่ผู้นำอาจจะทำบาปลูกของเราสะดุดในอเมริกานี้มีคนหนุ่มสาวที่หลงทางไปจากพระเจ้ามากมาย เพราะว่าเขาสะดุดผู้นำในโบสถ์พี่น้องครับไม่ว่ามารมันจะทำอะไรมนุษย์จะทำอะไรเราเชื่อว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับลูกของเรา เราอธิษฐานเผื่อเขาต่อไปหนุนใจต่อไป รักเขาต่อไป เชื่อต่อไปพูดด้วยปากต่อไปบอกว่าฉันกับครอบครัวจะรับใช้พระเจ้าเราพูดต่อไปว่าพระเจ้ามีแผนการอนาคตที่ดีและความหวังให้แก่ลูกของเราและเราอธิษฐานใช้สิทธิอำนาจของเรา ที่พระเจ้าให้แก่เรา2โครินธ์บทที่4ข้อ3ถึงข้อ4บอกว่าแต่ถ้าแม้ข่าวประเสริฐของเรายังถูกปิดบังไว้อีกก็ถูกปิดบังไว้จากพวกที่กำลังจะพินาศ คือในกรณีของพวกเขา พระของยุคนี้ ได้ทำให้ความคิดของคนที่ไม่เชื่อมืดมนไป เพื่อไม่ให้เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐคือเรื่องพระสิริของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้าพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าทำไมลูกของเราหลานของเราหรือคนไทยมากมายทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนั้นไม่มารู้จักพระเจ้าไม่ได้รับความรอดก็เพราะว่ามารซาตานและพวกทูตสวรรค์ที่ล้มลงในความบาปผีร้ายวิญญาณชั่วมาปิดม่านบังตาตาฝ่ายวิญญาณนะครับไม่ได้ตาฝ่ายธรรมชาติปิดม่านบังตาฝ่ายวิญญาณทำให้เขาไม่สามารถเห็นแสงสว่างจากพระกิตติคุณของพระเจ้าได้ไม่สามารถเห็นความรักของพระเจ้าได้ดังนั้นนี่เป็นวิธีที่เราอธิษฐานเพื่อลูกหลานของเราเพื่อเพื่อนของเราเพื่อคนในประเทศไทยว่าหรือคนในประเทศ Lao ว่าข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซูข้าพเจ้าขอสั่งให้ม่านบังตาที่ปิดตาใจ ของลูกของข้าพเจ้าเพื่อนของข้าพเจ้าพ่อแม่ของข้าพเจ้านั้น มันจงออกไป ข้าพเจ้าขอสั่งมารซาตานให้หยุดทำงานในชีวิตของ ลูกของข้าพเจ้าหัวใจของลูกของข้าพเจ้า และแสงสว่างความรักพระคุณความดีของพระเจ้าจะฉายเข้าไปในหัวใจของเขาและเขาจะได้รับความรอดเราอธิษฐานอย่างนี้ทุกวันนะครับและคอยดูสิครับพระเจ้าจะเปิดม่านบังตาใจของเขาและเขาจะกลับมาหาพระเจ้าพระเจ้าจะทำงานของพระองค์เราอธิษฐานด้วยความเชื่อพระเจ้าทำงานอยู่เบื้องหลังฉากส่งทูตสวรรค์มาช่วยไปเข้าความฝันให้เห็นนิมิตหรือทำอะไรต่างๆหรือส่งคนมาเป็นพยานหรือส่งหนังสือมาให้เขาอ่านพระเจ้ามีวิธีนะครับเราไม่รู้วิธีหมดเรามีแต่อธิษฐานใช้ความเชื่อใช้ความรักกันคำหนุนใจและเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาเห็นแล้วในที่สุดเขาจะกลับมาหาพระเจ้าผมเชื่อว่าในที่สุดลูกของท่านหลานของท่านที่หลงทางไปจะกลับมาหาพระเจ้าทุกคนและไม่ใช่กลับมาหาพระเจ้าแล้วไปโบสถ์เท่านั้นนะครับจะถูกไฟแตะและรับการฟื้นฟูเอาจริงเอาจังกับพระเจ้ารับใช้พระเจ้าได้ไปสวรรค์มีรางวัลมากมายในสวรรค์ก็จะมีพระพรและพระพรในชีวิตของเขาจะเป็นพระพรแก่คนอื่นทั่วโลกนี้ผมอยากหนุนใจพี่น้องนำคำสอนนี้ไปปฏิบัตินะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าแล้วขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระสัญญาของพระองค์ที่บอกว่าจะทำให้ลูกของเรานั้นกลับมาหาพระองค์นั้น จะเกิดขึ้นจริงๆขอพระเจ้าช่วยลูกหลานคริสเตียนในประเทศไทยที่หลงไปจากทางของพระเจ้าทั้งหมดให้กลับมาเปิดม่านบังตาเขาทุกคนให้เห็นพระ กิตติคุณว่าเป็นแสงสว่างสำหรับชีวิตของเขาให้เขาเห็นความรักและ ความเมตตาและพระคุณของพระเยซูคริสต์ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอเรียกพวกเขากลับมาให้หมด ฉันและครอบครัวของฉันจะรับใช้พระเจ้าแผนการที่ดีของพระเจ้าจะเกิดขึ้นกับลูกหลานของเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่เมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อที่เราใส่และหว่านลงไปในใจของลูกหลานของเรานั้นไม่มีวันที่จะตายหายไปแต่ในที่สุดมันจะโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่และเกิดดอกออกผลในชีวิตของเขาเขาจะกลับมาหาพระเจ้ารับใช้พระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาด้วยเราประกาศว่าลูกของเราทุกคนที่หลงหายไปจะกลับมาในทางของพระองค์และมารับใช้พระองค์และไฟของพระองค์จะมาแตะพวกเขาขอพระเจ้าเมตตานำการฟื้นฟูมาให้แก่คน หนุ่มสาวและเด็กในประเทศไทยและคนไทยทั่วโลกนี้เด็กรุ่นต่อไปหลังจากเราจะอยู่ในไฟจะอยู่ในการฟื้นฟูและรับใช้พระเจ้าร้อนรนในทางของพระเจ้าเห็นการอัศจรรย์เห็นการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาจะเป็นผู้ชอบธรรมเป็นผู้ที่บริสุทธิ์และรักทางของพระเจ้าเขาจะไม่ทำบาปเขาจะไม่ ทำในสิ่งที่ผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าเราอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันในนามพระเยซูเจ้าเอเมนสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องเชื่อไหมครับว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราพี่น้องอธิษฐานไปเรื่อยๆนะครับและเราจะเห็นการดีเกิดขึ้นนะครับอย่าท้อใจอย่าเลิกเชื่ออย่าเลิกพูดประกาศพระสัญญาของพระเจ้านะครับอยากหนุนใจพี่น้องให้กดไลค์และกดติดตาม YouTube ของเรานะครับพระเจ้าอวยพรครับแล้วเราพบกันใหม่นะครับผมกับจันดารักพี่น้องนะครับและเชื่อว่าคนรุ่นต่อไปจะรักพระเจ้ายิ่งกว่ารุ่นของพวกเราอีกขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องและพระเจ้ารักพี่น้องมากๆเลยครับพระเจ้าสัญญาพวกเราในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่3ข้อ1ถึงข้อ2บอกว่าบุตรชายและบุตรหญิงของเราเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของเราแต่ให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเราก็คือของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะสิ่งเหล่านี้จะให้วันเดือนปีชีวิตยืนยาวและอำนวยความสุขสมบูรณ์แก่เจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องจะนำคำสอนไปปฏิบัติพี่น้องจะรักษาพระคำของพระองค์ไว้ในชีวิตในจิตใจของพี่น้องและพี่น้องจะมีอายุยืนยาวโรคภัยไข้เจ็บที่รบกวนพี่น้องมันจะหายออกไปและพี่น้องจะมีความสุขสมบูรณ์มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคำสอนของเรานะครับเราพบกันในคำสอนอื่นๆนะครับรักพี่น้องนะครับ ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิ์เดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง